ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งยังไม่เจริญเท่ากับในสมัยนี้ คนในหมู่บ้านแห่งนั้นก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่เข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้ไม่นาน มีอาการเหมือนคนไม่เต็มบาทและไม่รู้หัวนอนปลายเท้าว่าเขามาจากที่ไหน แรกๆก็มาหายหายแต่พอนานวันเข้าก็เห็นบ่อยขึ้น จนกลายเป็นความเคยชิน คนในหมู่บ้านรู้กันแต่ว่าชื่อฉิมแต่ไม่รู้ว่านอนที่ไหน จะมาเฉพาะในตอนกลางวัน มาขอข้าวขอน้ำตามร้านอาหารหรือร้านค้าในหมู่บ้านกิน จนเริ่มผ่านไปเป็นปีฉิมก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านนั้นค่ะ แต่ด้วยเพราะฉิมเป็นผู้หญิงที่หน้าตาค่อนข้างจะดี จึงมีผู้ชายในหมู่บ้านที่คิดไม่ดีบ้าง แต่แล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มขึ้นที่ชัย ชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน ที่เริ่มมีอาการเพี้ยนๆคล้ายกับที่ฉิมเป็น แต่พ่อแม่ของชัยไม่คิดว่าลูกชายจะจู่ๆก็เป็นขึ้นมา ก็เลยทำตามความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อน คือพาไปหาพระเพื่อรดน้ำมนต์แทนที่จะพาไปหาหมอ แต่พอพาไปหาพระ ก็ดูเหมือนว่าอาการของชัยจะดีขึ้น ดีขึ้นจนเล่าอะไรบางอย่างให้เป็นเรื่องราวและพูดปากต่อปากกันไปในหมู่บ้าน ที่ไอ้ชัยมันบอกว่าได้นางฉิมฟรีๆนี่จริงไหมวะ นั่นเป็นเรื่องที่ผู้ชายในหมู่บ้านเขาคุยกัน แต่พิสูจน์ไม่ได้เลยว่าที่ชัยพูดนั้นเป็นความจริงมากน้อยสักแค่ไหน จนในคืนหนึ่ง ที่เขียวชายหนุ่มขี้เหล้าในหมู่บ้านที่เมาเป็นประจำทุกคืน กำลังเดินกลับจากบ้านที่ไปดื่มมาเพื่อไปที่บ้านของตัวเอง ก็เห็นนางฉิมนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ เขียวก็นึกขึ้นได้ถึงข่าวลือเลยหวังจะเข้าไปคุยกับฉิม แล้วนางฉิมก็ตกลงปลงใจไปกับเขียวจริงๆแต่สิ่งที่เขียวไปเจอนั้นแตกต่างกับที่ชัยเจออย่างลิบลับ เพราะที่นางฉิมยอมตามไป ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะพากันไปที่บริเวณเปลี่ยวข้างทางที่เป็นป่า แต่เขียวก็หนีหัวโกรนออกมา นางฉิมมันไม่ใช่คนนะเว้ย เมื่อคืนข้าเกือบโดนมันกิน ข่าวลือเกี่ยวกับฉิมจึงเปลี่ยนไปอีกครั้ง แต่รอบนี้ดูจะสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในหมู่บ้าน ทำให้นางฉิมที่ไปขอข้าวกินที่ไหนก็ไม่มีใครให้ แต่กลับถูกไล่ตะเพิดและด่าทอไม่หยุดหย่อน แต่ก็ไม่มีใครที่พิสูจน์ได้เลยสักคน ว่านางฉิมเป็นอย่างที่ชัยหรือเขียวบอกไหม เวลาต่อมาไม่นาน ก็มีคนได้รู้ว่าจริงๆนางฉิมนั่นเป็นใครและมายังไงกันแน่ คนในหมู่บ้านอีกคนที่ได้เจอกับนางฉิมตอนกลางคืนเพราะมีเหตุจำเป็นให้เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านในช่วงกลางดึก แต่ผมได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เห็น นั่นก็คือนางฉิมที่ตอนกลางวันดูเป็นคนปกติ แต่ตอนกลางคืนจะคลานสี่ขาไปมาท่าทางไม่เหมือนกับคน ตาขมที่อยากรู้อยากเห็นจึงเดินตามนางฉิมไปเรื่อยๆ จนได้รู้ว่าบ้านร้างท้ายหมู่บ้านห่างจากบ้านหลังอื่นๆคือที่ที่นางฉิมอยู่ และภาพที่ตาขมเห็น คือนางฉิมคลานสี่ขาเข้าไปในบ้านไม้เก่าๆพังๆ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น คือในบ้านหลังนั้นดูคล้ายกับเป็นบ้านหมอผี ทั้งหิ้งวางของที่มีแต่ของน่ากลัว เศษซากสัตว์ที่ดูน่ากลัว และนางฉิมในท่าทางรูปร่างที่แตกต่างจากเมื่อกี้ ตอนนี้ดูสวยสะพรั่งและดูงามจนแปลกไปจากเดิม แต่เหมือนนางฉิมจะรู้ตัวก็เลยหันมามองตาขวาง